สวัสดีพี่เพื่อนๆทุกท่านด้วยกันนะครับผมและก็สวัสดีไปช่องทาง YouTube ด้วยนะฮะสำหรับผลงานเมื่อวานเนี่ยผมหรือว่าเมื่อวานก่อนนะครับหรือว่าเมื่อลืนนะก็ถือว่าได้ยิงกันไปได้สดชื่นไปหวานหวานกันไปเนี่ยก็แสดงความยินดีด้วยกันนะอะไรก็ใครสนใจอยากจะเข้ากลุ่มด้วยกันเนี่ยนะก็สามารถแอดไลน์เข้าไปเลย แอท ที เอ็ม เจ็ดแปด ได้เลยนมเจอกันได้ในกลุ่มทุกๆวันนะฮะสำหรับสองคู่ประจำหน้าช่องนี้เราขยับไปดูสำหรับทางของยูโรปาลีกกันหน่อยนะฮะวันนี้ก็จะมีนั่งฮักเคนนะฮะวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับตั้งอโดเลตเนี่ยสำหรับเกมคู่นี้ก็จะติดกันเวลาเที่ยงคืนแนวตามเวลาของบ้านเรานะฮะเดี๋ยวเราขยับไปดูผลงานกันหน่อยนะผลงานสำหรับทางด้านของอโดเลตเนี่ยนะผมผมยังมองว่านะผมเกมรับช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะผมยังดูร่วงๆอยู่นะผมร่วงกับเกมรับโอ้โหบอกเลยว่าเนี่ยครับผมช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างจะแผ่วลงไปพอสมควรเลยนะสำหรับอโดเลตและก็วันนี้เป็นการเสียเปรียบในบ้านของตัวเองด้วยเนาะส่วนทางฮักเคนเนี่ยนะผมยังมองว่าเกมรับในบ้านของตัวเองนี่ก็ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะฮะอะไรก็วันนี้เป็นการได้เปรียบในบ้านของตัวเองเนี่ยผมมองว่าวันนี้ฮักเคนจะเบียดเอาชนะทางด้านของอโดเลตได้สบายหน่อยนะฮะสำหรับคู่แรกวันนี้ไม่ต้องพูดมากให้มองไปทางด้านของฮักเคนได้นะฮะส่วนคู่ที่สองเนี่ยผมเราขยับไปดูสำหรับด้านของอูเทคกันหน่อยนะฮะวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางด้านของเซลลิสนะฮะสำหรับเซลลิสเนี่ยเนี่ยก็จะติดกันในเวลาดึกหน่อยนะผมตีหนึ่งนะตามเวลาของประเทศไทยของเรานะฮะรายก็ผลงานคู่นี้เนี่ยต้องบอกว่าเลยว่าเจอกันทีไรเนี่ยนะผมส่วนมากเลยนะผมจะเป็นทางด้านของอูเทคที่ทำผลงานได้ดีเนี่ยอย่างต่อเนื่องเลยไม่ว่าจะเกมออกไปเยือนหรือว่าในบ้านของตัวเองอูเทคก็ถือว่าฟาดเรียบเลยนะฮะส่วนผลงานทางด้านของเซลิสเนี่ยนะผมยังมองว่าเกมรับช่วงนี้ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะผมผลงานห้าเกมที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าแพ้ค่อนข้างเยอะพอสมควรเหมือนกันนะฮะเสียประตูเนี่ยเกือบทุกเกมนะฮะส่วนทางของอูเทคเนี่ยผลงานในบ้านของตัวเองนะผมไม่ต้องพูดถึงเลยจาก สามสี่ เกมที่ผ่านมายังไม่เคยหลุดแพ้ให้กับใครเลยนะอะไรก็วันนี้แบกมาโอ้โหก็ถือว่าไม่ดีเกินไปนะผมมองว่าวันนี้จะเบียดได้นะวันนี้ให้มองทางอูเทคแล้วกันนะผมในบ้านของตัวเองนะวันนี้บอกเลยว่ากินกล่อมแน่นอนนะฮะสำหรับสองคู่ประจำหน้าช่องวันนี้นะผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะสุดท้ายแล้วใครสนใจอยากจะเข้ากลุ่มด้วยกันเนี่ยนะหรือว่าอยากไปสัมผัสในครอบครัวของเราเนี่ยก็สามารถเปิดใจด้วยกันนะผมแอดไลน์ตรงนี้มาเลย แอท ที เอ็ม เจ็ดแปด นั่นเองนะผมเจอกันได้ทุกๆวันนะตอนนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนพรุ่งนี้เจอกันใหม่ขอบคุณครับผม